เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมโสไม้นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า A Hero's Destiny นะครับคุณผู้ชมนะวันนี้เขาก็อัปเดตมาใหม่ใช่วันนี้คือ 2-3 วันที่แล้วเขาอัปเดตมาใหม่ผมเพิ่งสุ่มได้นะครับคุณผู้ชมนะก็เพิ่งมาดูว่ามันมีฮีโร่ตัวใหม่เข้ามาผมก็เลยมาสุ่มแบบเอาเป็นเอาตายนะครับเกือบตายนะก็ได้มาเรียบร้อยผม ARCANE KNIGHT นะครับคุณผู้ชมเป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่มี การถือมีดมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมดูดิแบบเท่มากมีดเข้าแบบโคตรเท่อะ นี่อย่างเท่ผมก็ชอบนะอย่างชอบเลยเนี่ย เดี๋ยวลองฟันดูหน่อยดิฮะไม่ต้องรีวิวแล้วโชะเชะโชะเชะฟันไปโดน <laughs> นะดูครับคุณผู้ชม damage ก็แรงนะแรงเพราะเลเวลกูละมั้งเนาะก็ประมาณนี้การฟันแบบดูดีนะครับคุณผู้ชมนะ มาดูที่ skill ตัวแรกเลยกันผม skill ตัว Q ครับ Q นี้ก็แบบ สายอื่นที่เขาอัปเดตมาใหม่มันจะบินได้ครับแต่ว่าสายนี้มันเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแต่ว่าเป็นการพุ่งไวมากแล้วก็ไกลมากนะครับคุณผู้ชมนะมาลองพุ่งดู ฟึบนี่ครับอย่างเท่แล้วก็ cooldown เพียงแค่1วินะครับ1วิเองแล้วก็พุ่งไปได้เรื่อยๆครับคุณผู้ชมเหมือนคล้ายๆกับบินเนี่ยนะแต่ว่าไม่มันไม่เชิงว่าบินนะมันเป็นพุ่งมากกว่านะ เนี่ยอย่างดีครับอย่างดีนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสคัตนี้ skill Q อ่ะตกน้ำไปเถอะ <laughs> ตกน้ำนะ skill ต่อไปครับผมเป็น skill E ครับผมเป็น skill แบบ เอามีดแบบฟันเป็นมุมกว้างมากนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปทดสอบ ตัวไหนดีเนาะตัวนู้นแล้วกัน3ตัวเหมือนเคยนะครับ3ตัวนั่นแหละนะกูอีกแล้วเลย <laughs> นะผมยืนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้แหละนะ มันจะโดน3ตัวหรือเปล่าครับผม skill E ฟึบ <laughs> โดน2ตัวโดนตัวเดียว <laughs> โดนตัวเดียวนะมันก็กว้างอยู่นะแต่ว่าเมื่อกี้ผมยืนไกลไปหน่อยนะกูแบบนี่คาดหวังไว้เยอะเกินไป <laughs> โดนตัวเดียวเองอะลองตรงนี้ดูจะโดนเปล่า ฟึบโดนตัวหลังนี่แหละ ก็ประมาณว่าไกลอยู่นะครับคุณผู้ชมนะเป็นการฟาร์มที่ไกลมากนะไปโดนตัวนู้นดีกว่า นี่ตรงนี้ดีกว่าครับคุณผู้ชม จุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคมาถึงแล้ว อึ๊บนี่ตรงนี้เลยครับผมมาลองกัน ฟับโอเคไกลอยู่นะครับดูโดนหมดเลยนะ ใครไม่รู้ <laughs> โดนหมดเลยในระยะตรงนี้คือโดนหมดนะฮะคุณผู้ชม นี่ผมมาตรงนี้ ฟึบนี่ไงเห็นไหมโอ้โหโคตรไกลอ่ะสายฟาร์มนี่ชอบสิ่งนี้มากเลยบอกก่อนใครชอบฟาร์มแบบเนี้ย นะ ฟึบโอ้โหโดนหมดนะแบบโอ้โหอย่างเท่เลยนะฮะ แล้วก็ skill ต่อไปแล้วผม skill ตัว R นะครับเป็น R นี่เป็นการแบบขว้างหอกขว้างหอกจะเรียกอะไรเป็นการแบบ แทงมีดนะครับแทงมีด <laughs> แทงมีดแต่แบบเป็นขึ้นดาบขึ้นมีดไปข้างหน้าผมเป็นการแบบ แทงแบบรุนแรงครับเนี่ยดูแทงแบบรุนแรง มันเป็นคารมคลุมเครือจังวะมาฟึบนี่ครับผมนี่ดู เป็นไปแบบเป็นมีดนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ จะพูดยังไงเหมือนกระสุนมากกว่านะคล้ายๆกระสุนแหละ ทุบโอ้โห damage แบบ อลังการมากนะครับคุณผู้ชม นะ นี่อลังการงานสร้างชิบหาย ฟึบเราบินไปดูกันเลยกันฟึบบินไม่ทัน <laughs> งั้นผมปล่อยแล้วกันไม่ใช่ผมปล่อยนะ ฟึบ ผมปล่อยตรงนี้ฟึบโอเคเนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนเป็นลูกศรนะคล้ายๆลูกศรอะ บินออกไปแบบ ผมว่าดูดีนะ ชึบ ฟึบบินแล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม วิ่งวิ่งวิ่งชึบฟับฟับฟับนี่ปาดหนองนะ skill ต่อไปคือ skill ตัว C นี่เป็น skill แบบ buff ครับ buff ขึ้นมาให้มันแบบแรงขึ้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวผมจะสาธิตตัวไหนดีเนาะก็ประมาณเอาอย่างนี้กัน คือมันจะ buff สมมุติผมฟันได้ประมาณ10,000นะครับถ้าสมมุติผมใช้ skill ตัว C เนี่ยเป็น skill ตัวนี้ครับผมเป็นตัวแดงๆรอบตัวเนี่ย ฟันได้ประมาณ10,000ถ้าผมใช้ skill ตัวนี้มันก็จะฟัน 20,000เลยครับ แบบ buff ขึ้นมา buff ความแรง buff ความเร็วหรือเปล่าประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่มันจะ buff ขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวเลยครับคุณผู้ชม เท่าตัวเลยนี่แน่ยิงนะผมชอบ skill นี้มากเลยแบบเป็นการยิงแบบ เป็นการแบบยิงหอกนะยิงหอกเขาจะจับดาบยิงหอกเฉยนะ แล้วก็ skill ต่อไปเลยผม skill นี้เป็น skill ไฮไลท์มากเลยนะครับคือเป็นการแบบ เหมือนจะควงมีดแบบเนี้ยแบบตัว E เนี่ยครับผมแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นการควงแบบรอบตัวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนี่ เราจะไปทดสอบกับตัวไหนดีนะฮะ ทดสอบกับ ลูกน้องโบราณดีกว่านะ ลูกน้องเลยเปล่าไอ้ตัวนู้นนะครับคุณผู้ชมนู่น ตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละลานประลองนู่นแหละ นี่แหละเนี่ยตรงนี้แหละ ผมจะรับ quest อ่ะ เพิ่มดูครับมาแล้ว เนี่ยผม ฟึบนี่ไงเป็นการแบบปั่นนะฮะปั่นไปในตัว อู damage ก็หนักอยู่นะแทง แล้วก็ ฟาดฟาดฟาดมีควาด ก็ buff ด้วย buff แล้วก็ฟันฟึบเรียบร้อยล่วงแล้วนี่ครับคุณผู้ชมนี่ skill แบบ สุดยอดอลังการมากเลยใครยิงกว่า ยิงกว่านี่แน่แทง ชึก เมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมเมื่อกี้มือมันลั่น <laughs> เมื่อกี้มือผมลั่นนะฮะอย่าทำผมเลยนะผมไม่ได้ตั้งใจมือผมลั่น <laughs> มือผมลั่นนะแล้วก็ skill ต่อไปนะผม skill แบบ พื้นฐานเลยครับเป็น skill แบบทำให้ตัวเท่นะฮะ นี่ เป็นไงครับผม นี่ skill ทำให้ตัวเท่นะครับคุณผู้ชม <laughs> ถ่ายไว้เลยดีกว่านะรู้สึกว่าเท่ดี ถ่ายครั้งหนึ่ง อย่างเท่เลยครับคุณผู้ชม นะลาไปด้วยภาพนี้เลยกันครับผมเป็นภาพที่เท่มากเลยไม่ใช่ เนี่ยผมเป็น skill ที่แบบว่า เหมือนจะแบบอันนี้เป็น เป็น ulti หรือเปล่าเนี่ย skill ตัว F เนี่ยน่าจะเป็น skill ulti แหละนะ อูโดนทีเดียวโอ้โห 80,000 800,000 ถือว่าเป็น skill แบบแรงแล้วก็ต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม แรงดีนะ รู้สึกว่า skill นี้ฟาร์มง่ายมากแบบไม่ใช่ skill ดิฮีโร่ตัวนี้ฟาร์มง่ายนะครับคุณผู้ชมนะตอนแรกก็แบบมันจะสุ่มยากหน่อยนะแต่รู้สึกว่าผมเห็น คนเล่นในห้องนี่สุ่มได้เยอะมากเลย skill ตัวเนี้ย ฮีโร่ตัวเนี้ยเห็นสุ่มได้เยอะมากเลยเพราะเห็นไปห้องไหนห้องไหนก็เจอแต่ฮีโร่ตัวนี้แหละนะรู้สึกว่าสุ่มได้เยอะชิบหายเลยมันสุ่มง่ายหรือเปล่าวะ หรือว่าผมดวงไม่ดีวะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะขนาดกูมี spin หน้าแบบไม่จำกัดแม่งก็ดวงแบบ นะดวงแบบ รันทดนะฮะ <laughs> นะผมต้องพึ่งดวงภรรยาผมนะ ก็นั่นแหละครับผมก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันผมถ้าสมมติพูดผิดตรงไหนหรือว่าพูดไม่ถูกตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันครับผมจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมบาย